สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนลั่นทั้งประเทศเปิ้ล นาครโพสต์สั้นๆถึงแม่แบบนี้ สืบเนื่องจากกรณีที่ทนายเดชากิติวิทยานันท์ทนายความของนางพนิดาศิรายุทธโยธินคุณแม่ของแตงโมนิดาแถลงว่าได้มีการพูดคุยกับนางพนิดาแล้วยอมรับเป็นคนส่งมือถือแตงโมไปให้บังแจ็คที่อเมริกาจริงโดยส่งไปทางไปรษณีย์แต่แม่แตงโมอ้างว่าที่ส่งมือถือแตงโมไปให้บังแจ็คเพราะบังแจ็คอ้างว่าจะไปกู้หลักฐานว่าแตงโมถูกฆาตกรรมทนายเดชาไม่ยืนยันว่ามีการจ่ายค่าตอบแทนให้แม่แตงโมหรือไม่อีก2วันนางพนิดาจะแถลงด้วยตัวเองแต่ไม่แน่ใจว่าจะมีการไปแจ้งความหรือไม่แม่แตงโมบอกกับทนายเดชาว่าเป็นสิทธิเสรีภาพที่จะคุยกับใครก็ได้หลังพยายามถามเรื่องการพูดคุยกับบังแจ็คทนายเดชากล่าวว่าตนคิดว่าถ้าเป็นแม่ตอนนี้คงกำลังคิดว่ากูจะเอาไงดีวะล่าสุดเปิ้ล นาครศิลาชัยพิธีกรและนักแสดงอารมณ์ดีได้โพสต์ถึงประเด็นนี้สั้นๆว่าแม่ครับผมอยากร้องไห้ท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ขอบคุณครับ